สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการใช้งานรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE MODEL2 ตัวช่วยสำหรับผู้ดูแล ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ป่วยติดเตียง ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปที่เก้าอี้ โซฟา หรือย้ายผู้ป่วยออกจากเตียงนอน ไปเข้าห้องน้ำเพื่อนั่งอาบน้ำ หรือนั่งบนรถเข็นเพื่อคล่อมชักโครกสำหรับขับถ่ายค่ะ ที่สำคัญยังช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ จากการยกและเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบเดิมๆ โดยวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำอุปกรณ์ และสาธิตการใช้งานรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE MODEL2 ค่ะ เริ่มต้นด้วยความพิเศษสำหรับรุ่นโมเดล 2 คือด้ามจับที่หมุนปรับระดับความสูงของที่นั่งที่ใช้งานง่าย อีกทั้งยังสามารถปรับระดับที่นั่งในขณะที่ผู้ป่วยนั่งอยู่บนรถเข็น โดยหมุนปรับระดับแบบนี้ค่ะ สำหรับโครงสร้างของรถเข็น iMOVE MODEL2 ทำจากวัสดุที่แข็งแรง ผลิตจากเหล็กรูปทรงเหลี่ยมหนา 2 นิ้ว รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม มีที่นั่งกว้าง 54.5 เซนติเมตร รองรับทุกสรีระค่ะ สำหรับพนักพิงด้านหลัง ออกแบบมาให้มีที่จับสำหรับเข็น และยังสามารถเปิดออกได้กว้าง เพื่อยกตัวผู้ป่วยขึ้นนั่งบนรถเข็น มาพร้อมตัวล็อก 2 ชั้น เพื่อความปลอดภัย มีเบรกเท้าล็อกล้อทั้ง 4 ล้อ กันรถไหลขณะใช้งาน โดยเหยียบที่แป้นด้านล่างเพื่อล็อกล้อ และเหยียบแป้นด้านบนเพื่อปลดล็อก ส่วนที่วางเท้าสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ สะดวกต่อการขึ้นลงรถเข็นค่ะ นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริม เช่น ถังรองขับถ่าย ที่มาพร้อมฝาปิด ผู้ป่วยสามารถนั่งขับถ่ายบนรถได้เลย หรือกรณีผู้ป่วยนั่งบนรถเป็นเวลานานๆ ก็มีเบาะเสริมสำหรับรองนั่งที่แถมไปกับตัวรถและเข็มขัดนิรภัย เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยตกหล่นจากตัวรถค่ะ ต่อไปเราจะมาสาธิตการใช้งานเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงนอน มายังรถเข็น iMOVE MODEL2 กันค่ะ อันดับแรกหมุนปรับระดับความสูงของที่นั่งให้เท่ากับเตียง เพื่อเข็นเข้าไปรับ โดยที่เตียงผู้ป่วยนั้นจำเป็นจะต้องมีที่ว่างด้านล่างอย่างน้อย 12.5 เซนติเมตร เพื่อรถเข็นจะได้เข็นเข้าไปรับผู้ป่วยได้ค่ะ ต่อมาประคองผู้ป่วยลุกขึ้นนั่ง หันหน้าผู้ป่วยมาทางด้านข้างเตียง ประคองผู้ป่วยไว้ และเปิดที่นั่งออกจากกันให้กว้าง เลื่อนที่วางเท้าออกและยกเท้าผู้ป่วยวาง แล้วดันรถเข็นเข้าจนสุด อย่าลืมล็อกล้อซ้ายขวา โดยควรล็อกล้อก่อนที่จะทำการยกผู้ป่วยขึ้นลงทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นประคองตัวผู้ป่วยแล้วค่อยๆดันที่นั่งสอดเข้าไปบริเวณใต้ก้นทั้งซ้ายและขวา เสร็จแล้วเอื้อมมือไปทางด้านหลังพนักพิง เพื่อทำการล็อกที่นั่งสองชั้น และอย่าลืมปลดเบรกล็อกล้อ ก่อนเข็นย้ายผู้ป่วยค่ะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังสถานที่ต่างๆ ก็สามารถทำได้ โดยสถานที่นั้นจะต้องไม่มีสิ่งกีดขวางทั้งซ้ายและขวาค่ะ อย่างกรณีย้ายผู้ป่วยไปยังเก้าอี้หรือโซฟา ต้องดันรถเข็นเข้าไปให้สุดที่นั่งหรือโซฟา แล้วล็อกล้อก่อนจะประคองตัวผู้ป่วยไว้ไม่ให้หงายหลัง พร้อมเอื้อมไปปลดตัวล็อกทั้งสองชั้น จากนั้น ดึงที่นั่งออกทีละข้าง สุดท้ายปลดเบรกล็อกล้อ แล้วดึงรถเข็นออกค่ะ ในส่วนของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าห้องน้ำ กรณีอาบน้ำผู้ป่วยสามารถนั่งอาบน้ำบนรถได้เลย ส่วนการขับถ่าย ผู้ดูแลสามารถเข็นรถ เพื่อนั่งคล่อมชักโครกและขับถ่ายได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการใช้งานรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย iMOVE MODEL2 ที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานสำหรับผู้ดูแลและผู้ป่วย ได้ใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ในการสั่งซื้ออย่าลืมอ่านข้อแนะนำและเงื่อนไขต่างๆที่ลูกค้าควรทราบ เช่น ความสูงของเตียง หรือสถานที่ที่ไม่สามารถใช้งานได้ รวมถึงสภาพของผู้ป่วยที่เหมาะกับการใช้งาน เพื่อให้รถเข็น iMOVE MODEL2 ตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้เลยค่ะ